ที่โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดนะคะกระทบกับชีวิตผู้คนทั่วโลกนะคะแล้วก็กระทบกับทุกอุตสาหกรรมเลยนะคะและยังเป็น
ค่ะ
คุณผู้ชมเล่นสื่อสังคมออนไลน์ในหน้าฟีดก็จะเห็นว่าโควิด
สิ่งที่ท้าทายรัฐบาลทุกๆประเทศ
สิบเก้า ระลอกนี้ดูเหมือนว่าจะใกล้ตัวเข้ามา
ว่าอย่างที่บอกไว้จากครั้งแรกครั้งที่สองที่ผ่านมาทำให้เราเห็นแล้วนะครับว่าผลกระทบต่อเศรษฐกิจและการใช้ชีวิตนั้นมันมากขึ้นแค่ไหนนะครับและอย่างที่คุณผู้ชม
ภาพรวมในประเทศไทย สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า จะมีแนวโน้มทรงตัวแล้วก็ดีขึ้น แต่ว่าในภาพย่อยในแต่ละพื้นที่เนี่ย
การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มานานร่วม สอง ปี ทำให้ประชาชนมีความเครียดสะสม และเมื่อเริ่มมีการผ่อนคลายมาตรการ ผู้คนต่างต้องการผ่อนคลายมากขึ้น รวมไปถึงการจัดกิจกรรมต่างๆ ด้วยเหตุผลเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เป็นสิ่งที่ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
Zweite Maschine wird ab so. Bei mir ist es so wie der Regelkreis, sage ich immer. Der dauert, bis der merkt, dass ich, Ja. dass, dass er zurückschalten muss. Das heißt, der ist noch innen drin, da kommt nur eine Leistung aus, aber die die nicht mehr abgerufen. Ne? Dann kommt der Kühlbecher nicht.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขณะนี้คุณผู้ชมก็อยู่กับผมนะครับผม Adventure Mint ผจญภัยไปกับผมมิ้นนะครับ วันนี้ผมมาที่ที่หนึ่งครับมาหางูครับผมจะเป็นงูชนิดไหนนั้น เราเข้ามาดูกันครับ ปกติแล้วคุณผู้ชมจะเห็นผมเฉพาะตอนกลางคืนใช่ไหมครับวันนี้อาจจะแปลกใจนิดนึงที่เห็นผมตอนนี้ ตอนนี้ผมก็มากับลุงคริสแล้วก็บาสเตียนนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดู อ่าโอเค อันเนาะนี่ครับผมขอโทษด้วยครับเมื่อกี้ อันนี้เป็นลุงคริสนะครับเดินนำหน้าไปนั้นเป็นบาสเตียนครับผมอ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้ครับผมเรา มารอเรือก่อนนิดนึง โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยดูกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะพีพีนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าวันนี้เราจะมา หางูชนิดหนึ่งกัน แล้วเรามาดูว่า วันนี้นั้นเราจะเจอหรือเปล่าครับผม แต่ก่อนอื่นแล้วนั้นผมต้องไปตรวจเอกสารการฉีดวัคซีนก่อนครับซึ่งเป็นกฎของที่นี่ โอเคครับ ไป เอาละครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่เราเดินขึ้นมาบนเขานะครับ ก่อนหน้านั้นที่ผมถ่ายคุณผู้ชมดูนั่นคือผมไปเดินอยู่ในตัว ไปเดินหลงนะครับผมในตัวเมืองของพีพีตอนนี้เราเดินขึ้นมาบนเขาแล้วก็เราก็เจองูตัวแรกนะครับผมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะครับ ครับผมอ่ะ นี่นะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้านี้คืองูปล้องฉนวนตับจากนะครับเลยชื่อหนึ่งคือปล้องฉนวนอินเดียเป็นงูไม่มีพิษนะครับผมผมเจอเขาเลื้อยอยู่บนถนนนะครับ แล้วก็ผมก็พยายามป้องกันไม่ให้เขาเลื้อยไปไกลเพราะมีรถวิ่งอยู่ครับบนถนนเส้นนี้ ครับ ตอนนี้เขากำลังเคลื่อนไหวละ นี่ครับผม ก็เป็นคือเป็นงูตัวแรกของคืนนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอารูปใส่ให้คุณผู้ชมดู แล้วก็ใส่ข้อมูลลงไปให้คุณผู้ชมด้วยนะครับผม
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stop, never changed.
ครับ คุณผู้ชมครับ หลังจากที่เราเจองูตัว แรกไปนะ ครับผม ตอนนี้เราก็มาเจองูตัวที่สอง
All the squad here to play, and I got something to say, yeah.
แล้ว แต่ไม่ใช่เจ้านี่นะ ครับผม หมายถึง นี่ครับผมที่อยู่ข้างหลังนั้น
Hard each and every day.
อ่า คุณผู้ชมเห็นยังครับ
In the words I say,
นี่ครับผม เดี๋ยวจะยกกล้องเข้าไปใกล้ๆคุณผู้ชม
pause, no, I push play.
I won't stop till I make a change.
นี่ครับ
I withdraw on the things I make.
คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมครับผม
I turn flaws into flawless traits.
ครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่เป็นงูเขียวบอนนะครับ ผม
Build tall, never capping space.
เป็นตระกูลงูตาแมวครับผม ตระกูลเดียวกับงูป้อง
I won't stop till I hear 'em say.
ทอง ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าผมเคยทำวิดีโอของงูตัวนี้ไปหรือยังครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำวิดีโอของงูตัวนี้กันอีกรอบหนึ่ง โอ้ นี่ครับ ผู้ชมจะเห็นว่าเขียวหัวนี่เขียวเลยครับผม แสงอาจจะแรงไปต้องขอโทษด้วย
six A M and I'm up again.
โอเคครับเดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปเขาแล้วก็
I got tired eyes, need a cup of blend.
ถ่ายวิดีโอ
That's right,
สั้นลงไปด้วยนะ ครับผมโอเค
in the A M that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by, uh. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space.
ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ เราก็
I won't stop till I
มาเจอกับงูนี้นะครับ นี่ครับผมงูที่เราตามหาครับ หลังจากที่เราเจองูกระดงคาเอ่องูเขียวบอนไปเมื่อสักครู่นะครับ ตอนนี้เราก็มาเจอแล้วนะครับ ผม งูที่เราตามหาผมต้องระวังนิดนึงครับเพราะว่าเป็นงูที่อันตรายจริงๆตัวนี้ นี่ครับผม ตัวนี้นะครับเป็นงูพังกานะครับหรือว่าเขียวหางไหม้ลายเสือ เป็นงูตระกูลเขียวหางไหม้นะครับ ผมซึ่งอันตรายมากนะครับ ตอนนี้เขากำลัง นั่นอยู่นะครับ โอเคครับผม แต่ผมใช้เวลากับเขานิดหน่อย เอาละครับคุณผู้ชมครับ หลังจากเมื่อสักครู่เราถ่ายงู เขียวบอนนะครับผม แล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสครับเดินมา บริเวณรอบๆนี้ครับจะเป็นเหมือนกับเป็นแอ่งน้ำก่อนหน้านั้นจะเป็นแอ่งน้ำนะครับ แล้วผมก็เดินมาเจอกับเจ้านี่ครับผมงูที่เราตามหาครับในคืนนี้เจ้างูนี่ครับเป็นงูที่มีพิษและผมไม่แนะนำให้คุณผู้ชมทำตามผมนะครับ นี่คืองู ตระกูลงูเขียวหางไหม้นะครับเจ้านี่มีชื่อว่างูเขียวหางไหม้ลายเสือ หรือว่างูพังกานะครับผม สิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้อาจจะดูบ้านะครับผมแต่ผมไม่แนะนำให้คุณผู้ชมทำตามเพราะบางครั้งคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนผมนะครับ และต้องบอกว่างูนี้ไม่ใช่งูที่จัดฉากนะครับผมไม่ใช่งูเลี้ยงใดทั้งสิ้นเป็นงูที่เราพบในธรรมชาติจริงๆ เอาละครับผม โอเคครับผู้ชมสังเกตเห็นว่าเนี่ยเขาเนี่ยครับจะโฟกัสมาที่มือผมเพราะเขาสามารถใช้ลิ้นนะครับจับความร้อน แต่ว่าเขาจะไม่สนใจมือที่จับอยู่ แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าคุณผู้ชมทำตามนะครับมันอันตรายจริงๆครับงูนี้เป็นงูที่มีพิษและอันตรายมาก โอเคครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการปล่อยเขาไปนะครับผมแล้วก็จะถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็ใส่ข้อมูลให้คุณผู้ชมดูเหมือนเดิม แนะนำนะครับอย่าทำตามนะครับผม นี่นะครับผมไม่ใช่งูเลี้ยงนะครับผมบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่งูเลี้ยงนะครับ นี่ครับสวยมากนะครับผม เอาละครับอย่างน้อยคืนนี้เราก็เจองูที่เราอยากเจอละ โอเคครับผม อ่าโอเคครับ
I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
คุณผู้ชมครับ หลังจากที่เราเจอไปเมื่อสักครู่นะครับผม ตอนนี้ผมก็มาแล้วก็เจออีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ นี่ครับผม อันนี้คืออย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าไม่ใช่งูจัดฉากนะครับ เป็นงูที่อยู่ในสถานธรรมชาติจริงๆนะครับผม นี่ครับผมดูให้ดูเลยครับ แล้วก็งูก็อยู่นี่นะครับ ผม ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ ผม ถามว่าผมรู้ได้ไง ดูจากหางแล้วก็ลักษณะตัวที่ใหญ่มากนะครับผม คุณผู้ชมจะเห็นว่าโอ้ยใหญ่จริง แล้วก็น่ากลัวมากเลยครับ และอย่างที่บอกไปเมื่อนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นงูที่มีพิษ เราต้องระวังกันนิดนึงครับผม โอเคครับ ไป เดี๋ยวผมถ่ายรูปครับผม โอเคครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมกับบาสเตียนแล้วก็ลุงคริสนะครับ เราก็เดินกลับกันแล้วนะครับผมกำลังจะไปที่ห้องพักแล้ว เพราะว่าตอนนี้ถึงเวลาเที่ยงคืนแล้ว แล้วก็วันนี้เราก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ เราเจองูที่เรามาตามหา เรามาไกลมากถึงเกาะพีพีนะครับผมเพื่อมาตามหาเจ้างูตัวนี้ เอาละครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันต่อ แล้วเราก็จะเจองูอะไรกันอีก โอเคครับ ไป ฝากติดตามด้วยครับผม บ๊ายบายครับโอเคครับคุณผู้ชมครับ เมื่อกี้เราหลังจากที่เรา say goodbye กันแล้วนะครับผม ผมก็เดินกลับมานะครับ แล้วผมก็มาเจอก็จับกับงูตัวนี้ครับ เหมือนตัวแรกที่เราเจอนะครับผม เป็นงูปล้องฉนวนตับจากครับผม ไม่ครับผมถ่ายงูครับผม <laughs> คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าความเลียวขนาดไหนนะครับ ผมมีชาวบ้านมีอะไรเรียบร้อยครับผม เราเจองูตัวนี้นะครับผมอยู่บนนี่ครับผมบนถังขยะรบกวนบาสเตียนครับผมนะครับ เป็นโฟมเป็นขยะครับ เราเจอเขาเลื้อยอยู่เราก็เลยจับขึ้นมาให้คุณผู้ชมดู ครับงูปล้องฉนวนตับจากนะครับ ผมไม่มีพิษนะครับ โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวเราปล่อยเขาแล้วครับ แล้วก็ say goodbye กันจริงๆละ บ๊ายบายครับผม